ชอบมากเลยค่ะ ค่ะ ก็คือมีความแบบละมุนขึ้นมากเลยอะค่ะวันนี้ ชอบตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าเป็นการทำฉีดฟิลเลอร์ปากครั้งแรกเลยค่ะ คือตอนแรกจะกลัวมากจะเจ็บหรือเปล่ากังวลไปหมดนะคะ พอฉีดจริงคือไม่เจ็บนะคะ คือจะเจ็บแค่ตรงมุมปากเหมือนแบบว่ามดมากัดนิดเดียวแต่ว่าส่วนอื่นไม่เจ็บเลยนะคะ อันนี้ ทำจริงจะชิลมากเลยนะคะ
ก็ สามารถปั้นรูปปากของเราให้เป็นกระจับโดยที่แบบเราไม่ต้องไปตัดปากเราออกเลยนะคะ อันนี้
หน้าสวยค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปตัดตอนแรกแบบอยากทำแต่ไม่เอากับฟิลเหมือนปีกจมูกตัดแล้วตัดเลยไม่สวยเลย
รู้สึกว่าฟิลเลอร์ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับปากที่ได้รูปแล้วก็ปากจะดูแบบยกมุมขึ้นมา
เขาจะมีการยกมุมปากหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนแบบปากค่อนข้างคว่ำนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบอยากให้แบบดูยิ้มยิ้มดูเป็นมิตรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีความเป็นกระจับ
หมอแบบตอนแรกว่าเออมันจะเยอะไปไหมไม่ไม่เยอะหรอกคุณหมอว่าดีกว่า
หน้าสวยค่ะ
นะคะ อันนี้ชอบมากๆเลยค่ะ
นะ
สำหรับใครที่แบบว่ากำลังลังเลว่าจะเจ็บหรือเปล่าจะทำดีหรือเปล่าแนะนำบอกว่าทำเลยค่ะฟิลเลอร์นะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้เจ็บเลยนะคะชอบมากเลยค่ะ ก็คือมีความแบบละมุนขึ้นมากเลยอะค่ะวันนี้ชอบตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ เหมือนแบบว่าเราไปทำปากเป็นกระจับมาโดยไม่ต้องตัดเนื้อปากออกเลยอะค่ะ อันนี้ส่วนตัวชอบมากเลยค่ะวิวทางเพจทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เห็นคุณหมอมีฉีดแล้วก็คือคุณหมอเห็นคลิปเขามีการอธิบาย เรื่องตัวฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปให้ดูกรอบดูอะไรอย่างเงี้ย
ที่วันนี้เราเลือกใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ อ่าเป็นเลสเซรีนนะแล้วก็ตัวนี้สำคัญก็คือมันมียาชาอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเวลาฉีดแล้วก็จะไม่ค่อยเจ็บเจ็บน้อย
ค่ะ ก็เลยมั่นใจว่าเราได้ฟิลเลอร์แท้แน่นอนมาเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมีปากสวยๆมุมสวยๆแล้วก็มีความเป็นกระจับนะคะแนะนำให้ฟิลเลอร์เลยค่ะ คุณหมอนกนะคะ ก็คือคุณหมอมือเบามากก็คือมีการแบบว่าถามตลอดว่าเจ็บไหมไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบฉีดฉีดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมากๆเลยค่ะ